แทนแทนแทน วันนี้พัสดุที่สั่งไว้เขาเอามาส่งแล้วนะครับ เมื่อวานตามดูอยู่ใน เว็บไซต์ของไปรษณีย์บอกว่าส่งถึงมือแล้วแต่ไม่สามารถส่งได้เพราะคนรับไม่อยู่ ก็เลยฝากเอกชนมา เมื่อเช้าเมื่อคืนผมก็ฉีกไปดูแล้วฉีกดูไปรอบนึงแล้วแต่วันนี้จะเอามา ให้ดูนะครับ เมื่อวานผมสั่ง แทน อุปกรณ์เสริมความงาม ของกลุ่ม Glock Team Thailand GTT นะ280 บาทรวมส่ง มือหนึ่งผมถือกล้องไว้ <laughs> ทำ เนื้องานดีอยู่นะครับ เป็น PVC มั้ง มีตีนตุ๊กแกด้วย เนียนสวย สะสมแล้วก็เอามาติดเสื้อเพื่อความสวยงามครับ เป็นเสื้อ อันนี้เป็นเสื้อเวทของผมเวลาเอาไปเล่น ใส่เล่นกีฬาใส่ยิงปืนที่สนามยิงปืนนะครับ มันเต็มแล้วผมจะติดตรงไหน ไม่อยากเอาอันนี้ออกไม่อยากเอาอันนี้ออก ผมรู้สึกว่ามันสวยพอดีละ อึ๊บ นี่ติดด้านหลังนี่เลยแล้วกันนะครับ น่าจะพอดี แทน สวยดีไหมสวยนะครับ หนึบดีด้วยเนี่ย อึ๊บ ติดไว้ตรงนี้พอดีเลย เป็นสกรีนหลังมาเลยนะครับ สวยงาม ทีนี้ผมก็รู้สึกว่าผมมีทีมละ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันที่สนามยิงปืนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนขอบคุณครับ